เอา
บอกไปเลย
ทายว่าบ่ได้บ่
ทายมาบ่ได้
เอาลองเบิ่ง
โอ้ยบักกี้แต่ปลากูกินหอดเจ็ด
<laughs> อ้าวมุดแล้วบาดนี้มุดหาปลาแล้วบาด
กูบอกเดียวเลยกี่
โอ้ยมันอยู่ในนี่ละมันพัน
กูต่อสองหนึ่งอุ้ย ตัวใหญ่ก็เถอะวะ
เออ ถ้าเบิ่งเถอะ
น้องน้อง กูมุดน้ำบ่ได้ เดี๋ยวกูตั้งนะก่อนเด้อ อุ้ยใหญ่แห้งเลย
ใหญ่แห้งบ่
เออ กี่กี่
ไอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้า
เอาเอาตัวนี้ขึ้นซะก่อนตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่ทั้งมือ โอ้
แน่แน่
กูว่าสู่สองพอโดบ่ได้
แน่แน่เอาปลาแน่นั่นน่ะมันสิล่มคือเก่า เออปะกี้ปะกี้ <laughs> ได้บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> มุดแล้วมุดแล้ว
โอ้ย
เห็นอยู่บ่ งุ่มเห็นอยู่บ่
บ่
หัว เอ้ยมันออกแล้วบ่
ยิกยิกก่อน ไปยิกยิกก่อน
ถ้าว่าน้ำบ่ท่วมหัวบ่
เดี๋ยว
ตึกตักนี่ก็ กินน้ำเด้อ
โอ้โหแล้ว ขึ้นที่มาหันสองโลจะหรอก เดี๋ยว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 
<laughs> มันซ่อนปลา มันมันมันท่วมหัวพุ่นบ่อ้าย
มันแล้วโอนอยู่
อ๋อ
โอ้ย
เฮาเฮาหว่านไปเลยบ่ได้ว่าเอา
ได้อยู่มันหั่น กูคือมันบ่อน
บ่มันบ่อนเฮาจังหว่านบ่
ถ้ามันบ่อนมันก็มีรุ่นตัวละ
โอ้ยผู้เห็นหอนแหมุดไปมุดมา
<laughs> เห็นหอนแท้
อุ้ย แหแม่งเลยบ่สวย
บ่ได้ดอกมันออก